ก็ไปอยู่ไกลๆคนอื่น
กูหนีแล้วไอ้เหี้ยแม่งตามไอ้สัตว์ คือ speed มันจะช้ากว่าใช่ป่ะ
ใช่
นิดนึง
ตัวใหญ่มันใหญ่กว่ามันจะเร็วกว่าถ้าหากระปน
ไอ้แม็กมึงสู้กับกูไหมแม็ก
ไม่กูจะฟาร์มป่า
มึงอยากตายเหรอแม็ก เฮ้ยกูได้แล้ว
เย้
โอ้เชิต
เอ้า
ใครเสียเงินวะ
เย้ ไม่ตายคนแรก
เนี่ย
ใครตายแล้วเหรอ
เย้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเดินไปไหนวะ
ลูก
กูมียาว
ยาวไม่เก็บ item เอาปลามาสวยแล้ว
เอาแล้วไงกูจบ
เราเอา
เอ้า
ไอ้บายปลา
เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่า
ลูกไปไหนเนี่ย
มึงอย่า
กูอยู่ไหน
อยู่นี่ กินแม่
ไอ้เหี้ย
กินล่าง
ไอ้เหี้ยคนฟุกอ่ะ
แม่งโคตรวัด
อีกสองอัน เก็บไปอีกสองอัน
เออ
เฮ้ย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 
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
บ๊ายบายไอ้เบน เอาวิ่งมาหามันอีก
มึงมาเมื่อกี้ใครจะแดกกู ไอ้เหี้ยเบนซ์ใช่ไหม
แดกไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเป็ดเก็บเป็ด
กูจะเอา
ที่ต้องรีบหนีเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวตัวเล็ก
เวลามีน้อยกว่า
มียาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่รอดว่ะ ลาบอลเป็น
ไอ้เหี้ยเบนซ์
ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งแบบ control ไม่ได้
ผ่าน
ไอ้เหี้ยแต่กูแม่งภูมิใจอยู่นานที่เหี้ย ไอ้เหี้ย
ระวังโดนแดก
ไอ้เหี้ยอ้าวโดนตัวเล็กฆ่า
โดนปีศาจฆ่า
ไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าเกมนี้ปีศาจแม่งไม่ค่อยน่ากลัว คนแม่ง stalk ไอ้เหี้ย
ปีศาจแม่งกัน